สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ จะมานะครับทดสอบความคม ปัตตาเลี่ยน WAHL Legend นะครับ WAHL Professional Five Star นะครับกำลังไฟอยู่ที่ 9,000 รอบต่อนาทีนะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า V9000 นั่นเอง นะครับ ปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับมีรองฟันทั้งหมด8เบอร์นะมีเบอร์ไหน 0.5 เบอร์ 1 เบอร์ 1 ครึ่งเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับเบอร์ 6 เบอร์ 8 แถมหวี น้ำมันแปรงปัดกันกระแทกเรียบร้อย นะช่างใหญ่จะไปไวๆนะเนื่องจากอะไร จะรีบไปส่งของให้ลูกค้านะครับวันปัตตาเลี่ยนทั้งหมด3ตัวนี้ นะครับลับคมเรียบร้อยแล้วมีเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะ ทดสอบความคมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ปลั๊ก เป็นปลั๊ก standard นะครับปลั๊กมีหัวเดียวนะสายยาว4 เมตรนะครับ บางคลิปช่างใหญ่ก็รีวิวอธิบายละเอียดแล้วแหละนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาทดสอบความคมเนื่องจาก สั่งนะครับให้ทีมงานไป ลับคมกับช่างมืออาชีพนะครับซึ่ง มืออาชีพก็หมายความว่า ฝีมือดี เชื่อถือได้ ไว้ใจได้ มั่นใจกับฝีมือเขานั่นเองนะครับ ไม่ใช่มือสมัครเล่นนะ มือสมัครเล่นช่างใหญ่ไม่ไปรับนะครับเนื่องจากเสียเวลา นะครับ ใบมีดนะครับตัวนี้นะครับเป็นใบมีด standard นะครับ ใบมีดบนกับใบมีดล่างนะครับ ดูตรวจสอบดูช่างใหญ่นะครับก็ดูเรื่องอะไร เรื่องการตั้งฟันของช่างนะ ครับ ฟันบนกับฟันล่างระยะห่างนะครับไม่เกิน3 มิลนะ ชิดมากก็ไม่ดีนะครับ ลับคมคมมากก็ไม่ดีมันไปตอนที่ไถอะไรไถฟันชิดนะครับไถติดหนังศีรษะมันจะไปกินเลือดกินเนื้อนะครับมันจะจิกมันจะเหมือนใบมีดโกนมันจะคมมาก มันจะบาดเจ็บนะครับลูกค้าจะบาดเจ็บมันจะเป็นผลเสียกับ ตัวช่างเองนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ อย่าคมมากอย่า ถ้าไม่คมมากก็ไถไม่ได้อีกให้อยู่ในความพอดีนะ ตรวจสอบดูน็อตครับน็อต สี่แฉกนะ สมบูรณ์ไหมปกติไหมนะครับขยับดูนะครับตรวจสอบดู ว่าช่างลับคมมาแล้วเนี่ย เขาประกอบเรียบร้อยไหม เขาเรียกว่าตรวจสอบ QC ตรวจสอบซ้ำนะ ช่างเขาก็ดูแลมาอย่างดีแล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้องมาตรวจดู โยกดูนะครับช่างใหญ่จับดู ทุกตัวนะครับ การหูปรับเป็นไงมั่ง ถอยหูปรับได้ระยะไกลนะ 0.5 เนี่ยไกลสุดๆเลยนะครับ เขาการันตีว่าอะไร นะครับระยะหูปรับ ไกลที่สุดนะครับ ไกลมากๆเห็นไหม นี่เขามีเทคนิคการอะไรใช้ปัตเตอร์เลียนซอยผมด้วยนะ ช่างใหญ่ก็สอนไว้หลายคลิปแล้วไอ้เรื่องใช้ปัตเตอร์เลียนซอยผมนะ มาดู นะครับกะถอยหัวปรับได้ไกลนะครับแล้วก็อะไร ฟันบางพิเศษออกรุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่า ฟันล่างจะบางนะจะทำให้การไถขาวนวลกลืนหรือว่า fade FADE ได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะ ครับทุกวันนี้ปัตเตอร์เลียนจะมีสองฟันนะ มันจะมีฟัน standard ก็คือมาตรฐาน กับฟัน ฟัน fade ฟัน fade ก็หมายความว่ามันจะมีซี่ ฟันอยู่ข้างบนเนี่ยแทงเสริมเข้ามาอีกเล็กๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ฟัน fade นะแต่ว่ามันมีความบางนะครับพิเศษ ทำให้การไถนวลกลืนได้ไว นะครับ แล้วก็อะไร สายยาว4 เมตร เพียงพอนะครับสำหรับการตัดผม รอบโต๊ะหรือว่าตัดที่บ้านนะครับก็เพียงพออยากได้ยาวกว่านี้ก็หาปลั๊กไฟมาต่อเองแล้วกัน นะครับมาดูมาฟังเสียงเลยนะครับ บีบ นะครับหยอดน้ำมันที่มุมด้านมุมด้านขวาตรงกลางด้านซ้ายนะหรือจะหยอดปื้ดเลย นะครับแต่อย่าให้มันไหลเยิ้มลงมาครับเดี๋ยวมันจะไปเลอะหัวเปลืองน้ำมันด้วย นะครับฟังเสียงเลยบีบครับบีบแล้วเปิด แรงมากครับสะท้านมือบีบแรงๆหน่อยนะ ถ้าเราไม่บีบมุมปัตเตอร์เลียนไว้เนี่ยมันจะสะบัดนะครับ ตรงตัวหมอนนะหรือว่าตัวฟันบนนะครับ มันจะสะบัดแรงนะเพราะมอเตอร์มันแรงนะถ้าไม่จับมันจะดังอย่างเงี้ย มันจะดังอย่างเงี้ยนะ ดัง ได้ยินเสียงไหม ดังมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเราอะไร ถ้าเรา นะครับจับมุมปัตเตอร์เลียนนะครับจับมุมปัตเตอร์เลียนนะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์เนี่ย มันจะเงียบนะนี่คือเทคนิคนะครับคุณจะจับมุมไหนของปัตเตอร์เลียนก็ได้นะครับจับไปเถอะมันไม่กินผมมันไม่แทงมือมัน ไม่บาดเจ็บนะครับมันไม่เข้ามือหรอกนะครับดูผมจิกให้ดู นะครับมันไม่เข้านะครับเดี๋ยวไม่ต้องกลัวมันนะครับ บีบเต็มหน้าอย่างนี้ก็ได้บีบอย่างนี้ บีบนะบีบกดแรงๆแล้วค่อยเปิดเนี่ย เงียบไหม นะครับแล้วอีกอย่างนะมันจะเป็นประโยชน์สำหรับการอะไร ยืดอายุการใช้งานนะครับของปัตเตอร์เลียนมอเตอร์ของปัตเตอร์เลียนวอนนะครับของอเมริกาเนี่ยอย่างต่ำต้องมี15 ปีนะครับช่างใหญ่ไถนะครับปัตเตอร์เลียน ทุกวัน ตั้งแต่เปิดบางทีเปิดซื้อมาตั้งแต่เปิดร้านมานะครับ15 ปี 19 ปียังใช้ได้เลย แต่ว่า19 ปีนี้ก็เริ่มปัตเตอร์วอเตอร์เรื่องหมอนเรื่องใบมีดอะไรก็เริ่มจะล่อแร่แล้วแหละตามสภาพ นะครับ ช่างมืออาชีพเขาจะมีแบตเตอรี่นะครับมากกว่า3ตัวนะจะมีตัวมีสายไร้สายตัวหลักตัวรองกันขอบกันจรนะครับจะมีสำรองมาเยอะแยะหมดเลยนะครับ ทีนี้ มาดูความคมนะครับเราทดสอบความคม ดูความคมนะครับแรงขนาดนี้ เศษผมนะครับหรือว่าผมหนาๆกระจุยหมดมุมปัตเตอร์เลียนด้านขวา ตรงกลาง มุมปัตเตอร์เลียนด้านไหนด้านซ้าย ไถเต็มหน้าเป็นไงมั่ง ไถดูผมหนาๆไปไหวไหม หวานเจี๊ยบ ทดสอบผมทดสอบแค่นี้ แล้วก็ทดสอบความสมบูรณ์ของปัตเตอร์เลียนแค่นี้เองนะครับว่าก้านหูปรับ ปกติไหมช่างเขาประกอบเรียบร้อยไหม นะครับปัตเตอร์เลียนทุกตัวของทีมงานช่างใหญ่ก็จะ มีเศษผมติดนิดหน่อยนะครับก็จะพยายามทำความสะอาดให้ดู สะอาดที่สุดแหละมันอาจจะติดนิดหน่อย เนื่องจากมันผ่านการอะไร ทดสอบความคมผ่านการอะไรผ่านการหยอดน้ำมัน ผ่านการเปิดปากลับคมนะครับ ไม่ใช่มือสองนะ ช่างใหญ่ขายปัตเตอร์เลียนมือหนึ่งเท่านั้นนะครับของแท้ ส่วนปัตเตอร์เลียนยี่ห้ออื่นๆนะครับยี่ห้อแบรนด์ของจีนก็จะบอกว่าของจีนนะ ข้างกล่องมันก็ระบุไว้แล้วแหละนะครับว่าของจีน คุณก็ซื้อตามสภาพตามกำลังเงินแล้วกันนะ อ้าวตัวแรกผ่านครับสมบูรณ์แบบผ่านนะ มาดูตัวที่2ครับ นะครับตัวที่2เสียบชาร์จไฟ เหมือนเดิมครับตรวจสอบดูว่า สมบูรณ์ไหม น็อตขยับดู นะครับ ก้านหูปรับ โอเคถ้าไม่อยากจะไถขาวมากก็ถอยหูปรับสุดมันจะเป็น 0.5 ถ้าเราขี้เกียจที่จะถอยหูปรับอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ 0.5 เป็นพลาสติกฟันรองคีบเหล็กนะครับในการสวมรองฟันนะครับก็จะได้ไม่ต้องถอดจะขออภัยจะได้ไม่ต้องถอยหูปรับนะครับหรือว่าก้านหูปรับ โยกถอยหลังมาแค่นั้นเองนะ ถามว่าถอยไปถอยมาบ่อยๆดีไหม ความคมมันจะหมดไวนะครับช่างลับคมเขาบอกมานะ เดี๋ยวช่างใหญ่ก็มาบอกเพื่อนๆต่อว่าคือเรื่องปกติถ้าเราอะไรมืออาชีพมันต้องมีการถอยหูปรับ ไถอะไรไถเฟดไถขาวไถนวลไถกลืนจะต้องมีการถอยหูปรับถอยไปถอยมาอยู่แล้วนะครับ มาดูสวิตช์สมบูรณ์ไหม จับ ทดสอบเลย มุมไปด้านขวา ตรงกลางแล้วก็อะไร ด้านซ้าย คว่ำมาเลื่อน ไต่ขึ้น สบายครับผ่าน ผ่านผ่านผ่านใช้ดี แรง ทนทาน มาดูตัวที่อะไร ตัวที่3สุดท้ายนะ ลืมปิดสวิตช์ ตัวที่3ตรวจสอบ โยกดู ระยะฟันบนฟันล่าง นะครับอาจจะต้องมีการหลีตาเดียวนะ ฟันบนฟันล่างโอเค ผ่านหูกั้นหูปรับ ปกติ สวิตช์เปิดปิดแข็งแรงสมบูรณ์ ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปยุ่งนะช่างเขาตั้งฟันมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วเลย ตัวเขาเรียกตัวปรับแรง เบาจะให้เบาจะให้แรงก็อยู่ที่ตัวนี้นะ ถ้าเสียงมันถ้าใช้ไปนานเสียงมันดังอาจจะต้องคุณจะต้องอาจจะใช้ไขควงแขกนะในการมาถอยนะครับถอยทวนเข็มนาฬิกานะครับ ปรับนะครับเดินหน้าถอยหลังเอานะตัวเนี้ย ถ้ามันสมบูรณ์มันปกติก็อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปซุกซน นะครับถ้าเป็นช่างมืออาชีพเขาจะมีการมาปรับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ บีบมุมปัตเตอร์เลียนเหมือนเดิม แล้วก็ไถทดสอบ ใช้มุมเลื่อนด้านขวา ตรงกลางแล้วก็ด้านอะไร ด้านซ้ายนะครับ เศษผมเนี่ยเป็นเศษผมจริงนะที่ช่างอยากไว้ทดสอบปัตเตอร์เลียนนะความปัตเตอร์เลียนลง นี่ผมพูดถึงเรื่องการเกานะ ถ้าเราใช้เกา หรือเหลานะครับ นะ เนี่ยนะครับคมทุกมุม ก็ผ่านนะครับ อย่าลืมนะครับหยอดน้ำมันปัตเตอร์เลียนนะครับ มุมปัตเตอร์เลียนเนี่ยหยอด ปื้ดเดียวก็ได้นะครับแล้วก็อะไรหลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะครับใช้แปรงปัดเศษผมออก นะครับเขาจะมีให้อยู่ในกล่องอยู่แล้วแหละนะครับแปรงปัดเศษผม นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ แปรงปัดเศษผมเนี่ยเล็กๆนะครับปัดกวาดนะแล้วก็หยอดน้ำมันชโลมไว้ให้หมดเลยนะครับไม่อย่างนั้นสนิมกินนะครับ อย่าให้มีความชื้นหรือว่าน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันจะสนิมมันจะไม่สวยมันจะดูแบบไม่สะอาดนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีรองฟันนะครับ 0.5 กับ 1.5 นะครับ แล้วก็มีอะไรรองฟันเบอร์ 1 2 3 4 6 8 นะครับ มันมีให้ทั้งหมด8เบอร์นะครับในโลกใบนี้ไม่ต้องไปหาแล้วรองฟันที่มีดี นะครับแถมมาจากโรงงานเลยนะครับกิ๊บเหล็กนะครับรองฟันกิ๊บเหล็กนะ มันจะทนทานนะครับใช้ยาวๆเขาขายกันแยกนะฮะเฉพาะอะไรตัวรองฟัน8เบอร์เนี่ยประมาณ 1,300 ถึง 1,500 นะครับ ตัวกันกระแทกอยู่นี่นะครับ น้ำมันแปรงปัดอยู่นี่นะครับแล้วก็หวีอยู่นี่นะครับ หวีมาจากโรงงานนะ การกระแทก หลังจากหยอดน้ำมันเสร็จแล้วใส่กันกระแทกไว้ด้วย เอาใหม่ ดู แทงเข้าไป แทงเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นมานิดนึง งัดขึ้นมาหน่อย หรือไม่ถ้าไม่งัดก็กดลงไปเลยก็ได้ เหมือนกัน นะครับมันจะการกระแทกมันจะทำให้ ใบมีดบนใบมีดล่างนะครับไม่ได้รับความเสียหายนะ ในกรณีที่หล่นลงพื้น หรือว่าไปกระแทกอะไรที่มันแข็งๆนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็ให้ระมัดระวังนะ เฉพาะนะครับใบมีด มีขายนะ ขายแยกนะครับในกรณีฟันหัก นะครับหาไม่ได้ก็โทรหาทีมงานช่างใหญ่นะมีบริการ ลับคมส่งเคอรี่เรียบร้อยนะ มีใบรับประกันนะครับมอเตอร์1ปีเต็มนะครับก็ วันนี้ตั้งใจจะมาทดสอบความคมปัตตาเลี่ยนให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับส่วนราคานะครับอยากจะซื้อหานะครับก็โทรศัพท์สั่งเข้ามาได้เลยมาสอบถาม นะครับ ราคานะครับราคาลับคมถ้าไม่ลับคมราคาเท่าไหร่ลับคมราคาเท่าไหร่ส่งเคอรี่รู้ด้วยเท่าไหร่นะครับ ราคาจะแตกต่างกันไปนะ ไปหาซื้อใช้ครับหาไม่ได้หาของไม่ได้โทรหาทีมงานช่างใหญ่ได้เลย 0819856234 แล้วก็อีกเบอร์นะครับ 0625483999 ท่านใดนะครับที่ต้องการจะอะไรเอาไปตัดผมให้ ลูกให้พ่อคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เรารักหรือจะไป เป็น เอาเป็นปัตตาเลี่ยนประจำการในบ้านในครอบครัวนะครับซื้อไปใช้เถอะนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับรุ่นนี้ นะครับเนื่องจากอะไรเป็นของแท้อเมริกานำเข้าถูกต้องนะครับโดยบริษัท นะครับบริษัท Element จำกัดหรือบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดบริษัทเดียวกันนะตอนนี้เป็น บริษัทที่ ร่วมทุนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็จะมี2บริษัทนะก็คือบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งนำเข้าปัตตาเลี่ยน WAHL บริษัทที่1บริษัทที่2บริษัท Element 7จำกัดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นบริษัทเดียวกันแล้วนะครับพี่น้องประชาชนที่สั่งซื้อไปก็ขอให้สบายใจได้โดยเฉพาะซื้อจากทีมงานช่างใหญ่ทีมงานช่างใหญ่จะมีบริการหลังการขายนะครับ ดูแลเรื่องการลับคมการซ่อมบำรุงนะครับมีบริษัทนะครับ นำเข้านะครับศูนย์บริการรองรับ นะครับ ให้ พี่น้องประชาชนใช้ปัตตาเลี่ยนไปด้วยความสบายใจ ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรนะครับมีขายมีบำรุงมี จ่ายราคา ศูนย์บำรุงนะครับศูนย์บริการเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ลำบาก ในสถานการณ์โควิดระบาดนะครับเปิดร้านตัดผมไม่ได้นะครับก็ หาอาชีพอื่นสำรองด้วยนะครับส่วนช่างใหญ่ก็จะมีเวลาในการรีวิวปัตตาเลี่ยนตรวจสอบปัตตาเลี่ยนให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกตัวนะผ่านมือช่างใหญ่หมด ไม่ดีไม่ส่งไปให้ใช้นะ ไม่ดีไม่ขายนะครับเราขายของแท้ของดีเท่านั้น จำง่ายๆครับ เราซื้อแพงนะครับเราซื้อของดี ไปขายเป็นมือสองก็ได้ราคานะครับจำง่ายๆเหมือนซื้อรถยนต์ Isuzu Toyota Honda นั่นแหละครับ นะครับ ก็เมื่อเช้ามี นะครับลูกศิษย์อีกคนหนึ่งบอกว่าช่างใหญ่ ผมจะซื้อเฉพาะฟันเมจิคลิปอ่ะมีไหมเอาดูครับพอไหมเนี่ย พอไหมเนี่ย มี12 10สั่งนี่มีสำรองไว้โหลหนึ่งเลยนะครับ เมจิคลิปนะ นะครับ นะ เมจิคลิปหลังแดงนะจำง่ายๆครับว่าอะไร ใช้ร่วมกับปัตเตอร์เลียนได้ทุกรุ่นนะ นะครับแล้วก็ ฟันเฟียดนะครับฟันเฟียด2ชั้นเนี่ยมันจะแพงกว่าฟัน standard นะครับแต่มันก็คุ้มนะครับกับการอะไร ไถเศษผมมา smooth ทำงานเงียบแล้วก็อะไรไถได้สะอาดสะอ้าน ดูครับ Made in USA นะครับ ฟันเฟียดนะครับมีน็อตมีน้ำมันมาให้ครบเลย นะครับ ท่านใดนะครับอยากจะได้อุปกรณ์ตัดผมนะครับมีหลายรายการนะ เป็นทั้งของอะไรมีของจีนของไต้หวันของ อเมริกานะครับคุณ สอบถามราคามาได้เลย นะครับ ตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี คลิปที่ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ